ทีมงานตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดตอนที่งูเห่าครับเลื้อยเข้าไปภายในบ้านเลขที่ 69/2 บ้านเลขที่ 69/2 ครับหมู่ 1 ตำบลทับช้างอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาแต่ดันไปเจอกับหมา2ตัวครับก่อนโดนรุมกระทืบเลยครับต้องเลื้อยหนีเข้าไปในรถเครื่องทะเบียน 959 ทะเบียน 959 ครับคันนี้และก็ทีมอสรพิษวิทยามาจับกับทีมกู้ชีพอบต.สะท้อนเรื่องมันก็แค่นี้แหละครับที่เหลือไปดูภาพกันเลยครับ
ถึงมาตกใจถึงบินเข้าไปในรถ น่าจะโยนโซนดาบนนี่เดี๋ยวมอกองเนี่ย
ในท่านเล่ที่เราพูดเล่คนเดียวแบบเดียว
เนี่ยปรับแล้วนะ
โยโย่ยังไง
โยโย่
นั่นแหละไม่เพราะนี่มันตอน
มามันตอนแรงมาไอ้ตัวนึงก็ตอนหัวตัวนึงตอนจ่าย
สองตัว
หัวนี่แหละเปเบียเลย ยังนี่นะ
กัดนัวเห็นแหละนะ
ทำไมแก้เราต้องเดี๋ยวปัญหา
เหมือนร้อยห้องว้าเลยมันพาไปไหมวะ
เนี่ยบอย
เดี๋ยว
ไอ้การนั่นก็ตัวแบบกูจีบกำลังจะได้ แน่
เอาอะไรแกะมาอ่ะ เอามาดิมา
กี่ยังนะเปล่า
นี่แหละแทงกับไอ้นั้นอย่างเดียวเพราะมาดีมาเองนั่นอย่าไปช่วยเขา
เนี่ยแล้วหนองอ้อยนั่นออกว่าได้ฟ้าสักกับหมวก เปิดขึ้นบนเปิดขึ้นบน
ไปมา
จึงก็ขอ
เพราะมา
หยามไปตายรถเองละ นี่ทางนี้เลยทางนี้เลย
มันดอนมาว่าโอ้โห
มันเรื่องเลย เอาของ
อ่าตัว ออกไหนรู้น้อยวะ
คนหนังกล้ามคนหนีเหมือน
ก่อนได้กันเลยตัวนี้
ฮะ
คิดออก มันช่วยออก
ได้ไหมปิดอ่ะนะ
ช่วยกันเลย
จอดนี่เลยจอดนี่เลย